สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำเนาะในการเกี่ยวกับในเรื่องของ ซื้อตัวดูด เรียกว่าซื้อตัวดูดแล้วกันเนาะก็คือในการแบบว่า เอา password เนี่ยไปแฮ็กข้อมูลของ CNKI หรือ中国知网นะคะ ในการสืบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับ毕业论文หรือ论文หรือ文章ต่างๆของประเทศจีนเนาะอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศที่ไม่ได้อยู่ประเทศจีนแล้วคราวนี้ไม่สามารถเข้าใช้งาน CNKI ได้เลยอะค่ะ เราก็เอาวิธีนี้มาแชร์บอกกัน อันนี้มีรุ่นพี่คนนึงก็แนะนำเรามาเนาะว่าทำอย่างไรในการแก้ไขปัญหานี้กรณีที่แบบ กลับมาไทยแล้วแต่เรายังต้องการดาวน์โหลดข้อมูลจาก CNKI อยู่อะไรประมาณนี้ทำอย่างไรเนาะ อย่างในตัวนี้ค่ะให้เราเข้ามาที่Taobaoเนาะแล้วก็เดี๋ยวลิงก์เนี้ยเราจะลองแปะไว้ให้ดูแล้วกันเนาะอันนี้ค่ะจะเป็นลิงก์ของ ร้านร้านหนึ่งที่เราซื้อมาเนื่องจากว่า มันจะมีหลายร้านนะคือเหมือนกับว่าร้านพวกนี้เขาก็เหมือนแบบใช้วิธีการแฮ็กข้อมูลเหมือนกันบางครั้งร้านเนี้ยก็จะถูกปิดตัวไปอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าอันนี้เราไปเจอมาเราก็เลยเอามาให้อันนี้เราก็เพิ่งซื้อไปแบบมีรุ่นน้องคนนึงเขาแบบเหมือนต้องการขอข้อมูลว่าแบบว่าอยากดาวน์โหลดข้อมูลทำอย่างไรอะไรเงี้ยเราก็เลยแชร์กันในการเสียเงินเนาะแล้วก็ซื้อมาอันนี้ค่ะมันจะมีให้เลือกหลายแบบมากเลยเนาะก็คือเล่ยฉิงใช่ไหมคะมันจะมีจงเหวิน40เทียนใช่ไหมจงเหวิน40เทียนจงเหวินซื่อสือเทียนตรงนี้เนาะก็คือในเรื่องของ เป็นเวอร์ชั่นภาษาจีนอย่างเดียวอะค่ะอันเนี้ยจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาจีนอย่างเดียวเนาะใช้งานได้40วันนั่นเอง อันนี้เป็นเวอร์จีนอย่างเดียวใช้งานได้110วันเห็นบ้านราคามันก็จะเป็น10หยวน เนาะแล้ว ต่อมาเนี่ยใช้ได้1ปีเลยก็จะเป็น15หยวนแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแค่เวอร์จีน เนาะถ้าเป็นเวอร์อิงเนี่ยค่ะถ้าเป็นเวอร์อิงก็จะเป็นตัวนี้40วันเนาะเป็นจีนกับอังกฤษเนาะจงอิง ถ้าเป็นจงอิงเนี่ยมันจะเหมาะกับเราเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็จะใช้ในการหาข้อมูลของเวอร์ชั่นของพวกฝรั่งเขาด้วยหรือแบบ ทางแถบคนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษอะค่ะบางคนเขาก็จะใช้ตรงตัวนี้เนาะมันจะมีอันนี้เนาะเขาเรียกว่าจงเหวินยงจิ๋วตรงนี้เนาะก็คือการที่แบบใช้ตลอดชีวิตไปเลยเนาะ ไอ้ใช้ตลอดชีวิตอะเราก็ไม่อยากรับประกันว่ามันจะจริงไหมไม่รู้ว่ามันขี้โม้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะมันจะประมาณ35หยวนแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราซื้อเราก็จะซื้อยงจิ๋วนั่นแหละคือเราก็ไม่รู้ไงว่าไอ้คำว่าตลอดชีวิตของมันเนี่ยมันจะได้จริงไหมเนาะแต่เราก็เลือกแบบนี้ไปเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาเสียยิบย่อย คือถ้าสมมุติใครยังไม่มั่นใจก็ใช้แบบปีนึงไปก่อนก็ได้15หยวนอะไรประมาณนี้อันนี้เวอร์จีนอย่างเดียวต่อมาเวอร์เนี้ยที่อยากให้พวกเราได้ใช้กันเนาะ ก็คือเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษอันนี้จะ40วันเนาะจะอยู่ที่10หยวน เนาะแล้วก็อันนี้จะอยู่ที่ 110 วันนะคะ 19 หยวน เนี่ยอันนี้ก็จะเหมาะกับเราหน่อยก็คือปีหนึ่งหรือเอาอันนี้ไปเลยตลอดชีวิตเนี่ยเราซื้ออันนี้ไปหารกับรุ่นน้องก็คือ 72 หยวนก็จะเป็นตัวนี้เนาะคราวนี้มันจะมีแยกมาอีกว่าถ้าเป็นรุ่นเหวินเกี่ยวกับอีเฉวยอีเฉวยคืออะไรอีเฉวยก็คือพวกสายวิทย์อะค่ะพวกคุณหมออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะละเอียดมากขึ้นอะไรประมาณนี้นึกออกปะแต่ถ้าสำหรับใครที่เรียนสายภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำแค่ตัวนี้ก็พอแล้วเนาะเนี่ยตระกูลตรงเนี้ย1 2 3 4เนาะแนะนำตรงนี้เลือกเอาตัวเองอยากได้กี่วันอะไรประมาณนี้ พอเรากดสั่งซื้อใช่ไหมเราช่วยเล่นเสร็จแล้วปุ๊บ คราวนี้เราจะพาไปดู เนี่ยนะคะพอเราซื้อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาตรงนี้ นะคะเซียวสีก็คือข้อความเนาะ แล้วเราก็มาดูร้านที่เขาส่งมาค่ะของเราจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวเราเข้าให้ดู พอเข้ามาปุ๊บใช่ปะเนี่ยเริ่มแรกเขาก็จะส่งข้อความมาก็จะเป็นอันนี้ อันนี้มันยังไม่เต็มเนาะเราก็จะต้องกดปุ่มนี้เพื่อขยายข้อมูลเนาะแล้วก็กดเลื่อนลงไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เราขออนุญาต แบบว่า ปิด password นิดนึงเนาะเนี่ยค่ะพอเข้ามาปุ๊บหน้านี่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่า亲爱的中文应用จิวเนาะแล้วก็您的订单เนาะอันนี้ก็คือเลขใบสั่งซื้อที่เราซื้อกับร้านนี้ไปนะคะแต่ที่ keyword หลักๆก็คือตรงนี้เนาะก็คือจะเป็นจุดที่1นะคะ卡号คืออะไรก็คือเป็นรหัสในการเข้าไม่ใช่รหัสเขาเรียกอะไรนะ เหมือนคล้ายๆตรงชื่ออะค่ะแต่เป็นตัวเลขเนาะจะเป็นตัวเลขในการบอกว่าให้คุณกรอกอันนี้ลงไปในการเติ้งลู่เนาะแล้วก็มี่มา password เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัว password ของเรา พอหลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาอ่านวิธีเนาะเขาจะบอกว่า使用方法ทำอย่างไรเดี๋ยวเปลี่ยนสีดีกว่าเนาะ使用方法ทำอย่างไรเขาบอกเลยค่ะว่าตี้อีปู้เนาะตรงนี้ตี้อีปู้ อันที่หนึ่งให้คุณติ๊ก เข้าอันเนี้ยค่ะเข้าไปในเว็บไซต์นี้เนาะอันดับที่2ตี้เออร์ปู้สีชมพูสวยกว่า ตี้เออร์ปู้ทำอะไรอันดับที่2เขาบอกว่าให้เรานะเติ้งลู่เนาะก็คือการที่เราเอาไอ้ตรงเนี้ยค่ะเอาตรงขาห้าวแล้วก็มีหมาตรงนี้นะไปกรอกนะคะแล้วก็ส่วนที่3ที่เราจะใช้ได้นะก็คือจะมีจือหว่าง33กับจือหว่าง2เนาะในการที่จะใช้ดาวน์โหลดเนาะก็คือจะมี2เว็บไซต์นี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าตาแล้วกันเนาะว่า เอ๊ะข้างในเขาเวลาเราจะ search หาข้อมูลทำอย่างไรเนาะน่าจะเป็นอีกคลิปนึงนะ เนี่ยค่ะ พอเลื่อนมาข้างล่างเนาะก็จะไม่มีอะไรและหลักๆก็จะอยู่แค่ตรงนี้ หลักๆเนาะ 1 2 3 3 3 step 3 step ในการเข้าเนาะก็จะมี 1 เข้าอันนี้นะคะ อันที่2 เติ้งลู่ เราก็เอาไอ้ตรงขาห้าวกับมี่หมาตรงเนี้ยค่ะ ข้างบนเนี้ยไปกรอกที่เราได้มา ส่วนที่3 เราจะหาสืบค้นข้อมูลได้ในจือหว่าง33 กับจือหว่าง2นะ สำหรับของร้านนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้เราจะพามาดูว่ากรณีถ้าสมมุติว่าลิงก์ที่เราให้ไปร้านนั้นเขาปิดไปแล้วล่ะ เราจะทำยังไงเนาะ เราก็เข้ามาที่Taobaoเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเราก็มา search หาตรงนี้ เราพิมพ์ว่าจงกัวจือหว่างเนาะ เราพิมพ์แค่จงกัวมันก็จะเริ่มขึ้นมาแล้ว คราวนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกไปที่จงกัวจือหว่าง VIP ปิ้งปองเนี่ยเห็นปะเนี่ยค่ะ มันจะมีร้านหลายร้านมาก เราลองไปส่องดูก็ได้เนาะว่าเราอยากได้ร้านไหน แต่ถ้าเราแนะนำนะ โดยส่วนตัวของเราอะ เราจะแนะนำร้านที่มันเป็นทรงแบบเนี้ย เดี๋ยวเราวงให้ดู เนี่ยเราจะแนะนำ โอ้ย สีนี้ไม่ได้ <laughs> เนี่ยค่ะ เราจะแนะนำร้านที่มันเป็นรูปแบบเนี้ย นึกออกปะ มันไม่รู้นะในความรู้สึกส่วนตัวเรา เรารู้สึกว่า มันน่าจะแบบค่อนข้างได้มาตรฐานเนาะ เดี๋ยวเราเลื่อนให้ดู เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ปะ เนี่ยอย่างไอ้ทรงพวกนี้มันก็คือมันจะมีให้เราเลือกหลายแบบ เราก็ลองดูเนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่า เอ้ย <laughs> แต่ถ้าเป็นทรงแบบเนี้ยปุ๊บอะ เราจะเข้าไปส่องทันทีเลยว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ คราวนี้เราลองกดดูก็ได้ว่ามันเป็นยังไง ลองดูร้านแรกซิ ทำไมถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ นี่ค่ะ ร้านแรกก็จะเป็นทรงนี้เนาะว่ามีให้เราใช้ อันนี้มันจะเขียนชัดเจนเลยนะ เอาจริงๆเนี่ย มันจะเขียนคำว่าเหวินเชียน เหวินเชียนก็คือเป็นแบบ ไม่ใช่ตัวรุ่นเหวินขนาดนั้นน่ะ มันเขาเรียกอะไรอะ กึ่งบทความอะ เนาะ อันเนี้ยมันพวกเราต้องค่อยๆสังเกตดูอะ เนี่ยต้องกดเข้าไปดูอะค่ะ ใช้วิธีนี้แล้วกันเนาะ เนี่ยใช้วิธีแบบเราอะ คือกดเข้าไปดูเนี่ย อย่างเราก็จะกดเข้าไปดูว่า ถ้าเป็นทรงแบบเนี้ย ร้านนี้ที่เราแนะนำไปในตอนแรกเนาะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย มันจะต้องอาศัยค่อยๆกดเข้าไปดูนะ ถ้าสมมติร้านที่ลิงก์เราให้ไปมันปิดอะ พวกเราลองหาดูร้านอื่นนะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเขาจะบอกเลยว่ามันได้ทั้งรุ่นเหวินชีการ ได้ทั้งอะไรนะ เหวินเชียน ไหนลองดูซิ อันนี้ใช้ได้ตลอดแล้วก็ส่งฉาฉง คือเราไม่เคยใช้เวอร์นี้นะ เราเลยไม่แน่ใจว่าความหมายของเขาคือบริการในการที่เอาข้อมูลเราเนี่ยส่งฉาฉงด้วยหรือเปล่าเนาะ อันนี้เราก็ ไม่สามารถตอบได้จริงๆ เพราะเราก็ไม่เคยใช้บริการแบบนั้นนะ มันต้องค่อยๆส่องเนี่ยค่ะ พวกเราก็ลองใช้วิธีอย่างเงี้ย 中国知网 VIP หรือเราอาจจะลองเพิ่มซิว่า CNKI จะมีผลไหม ร้านนี้เด้งมา ใช่ร้านเดิมเราไหม ปึ๊บ อย่างอันนี้เนาะเขาจะบอกว่าจุ้ยชินป่าน จุ้ยชินป่านก็คือเหมือนกับว่าน่าจะหมายถึงว่าข้อมูลค่อนข้างที่ จะใหม่นิดนึง อย่างตรงนี้เขาบอกว่า CNKI 中国知网账号中英文医学อย่างอันเนี้ยเราต้องอ่านตรงนี้ดีๆนะ อย่างอันเนี้ยเขาเขียน 医学เลยใช่ป่ะ แสดงว่าเขาเน้นไปทางแพทย์เนาะ เราก็ต้องค่อยๆศึกษาอ่านตรงเนี้ยดูดีๆอะค่ะ เนาะ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติมีใครรู้สึกว่าไม่มั่นใจทักถามเราได้นะ ลอง copy ข้อมูลมาให้เราช่วยดูได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก่อนปิดคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน DtoU สนุกกับการเรียนจีนแล้วพบกันใหม่นะคะ